ประธานนายโจเซฟ อาร์ ไบเดน จูเนียร์ ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกากรุงวอชิงตัน ดีซี ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสะเทือนใจอย่างยิ่งที่ทราบว่าเกิดเหตุไฟป่ารุนแรงที่เผาทำลายและสร้างความเสียหายอย่างมาก โดยเฉพาะที่เมืองลาไฮนาบนเกาะเมาอีรัฐฮาวาย แม้ว่าจะยังเร็วเกินไปที่จะประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงก็ตาม ก็ยังถือกันว่าเป็นภัยพิบัติไฟป่าที่รุนแรงที่สุดของสหรัฐอเมริกาในรอบศตวรรษที่ผ่านมา อีกทั้งจำนวนผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บและผู้สูญหาย รวมทั้งอาคารบ้านเรือนที่ถูกทำลาย ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ทวีความรุนแรงขึ้นจากสภาพภูมิอากาศเสื่อมถอยในปัจจุบันนั้น ได้ย้ำเตือนถึงความจำเป็นเร่งด่วนให้นานาประเทศร่วมมือกันในการรับมือกับความท้าทายที่เกิดขึ้น ประเทศไทยจึงรู้สึกยินดีที่สหรัฐอเมริกามีบทบาทอย่างสำคัญในการช่วยรณรงค์ให้นานาประเทศได้ปฏิบัติตามเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้ร่วมกัน รวมทั้งคำมั่นที่ต่างได้ให้ไว้ต่อกันในเรื่องนี้ในนามของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจด้วยใจจริงมาอย่างท่านและประชาชนชาวอเมริกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประสบความทุกข์และความสูญเสีย ซึ่งหวังว่าจะสิ้นสุดโดยเร็ว และนำไปสู่การฟื้นฟูที่สมบูรณ์ต่อไป พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว